ต่อไปนะคะก็คือราศีมังกรค่ะ มังกรเป็นยังไงหลายคนไม่รู้จักนะคะ เอาเป็นว่า บางคนอาจจะบอกว่าเป็นสิงโตทะเลก็ได้ บางคนก็จะบอกว่าเป็นมังกรทะเลก็ได้นะคะ คนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยลักษณะที่เด่นชัดเลยก็คือว่าจะเป็นคนที่มีความอดทน เป็นคนที่มีความยิ่งใหญ่นะคะแล้วไม่ค่อยปรากฏตัวให้ใครได้เห็นหรอกค่ะ เราก็เลยไม่เคยได้เห็นมังกร ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่ามังกรหน้าตาจะเป็นเหมือนในนวนิยายกันจริงหรือเปล่านะคะ แต่เท่าที่รู้มาเนี่ยมังกรเป็นสัตว์ที่ เขาเรียกอะไรอะเป็นสัตว์ที่ไม่ได้เปิดเผยตัวเองนะคะ เป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะ เงียบนะคะ แต่ส่วนหนึ่งของคนที่เกิดราศีมังกรคือคนที่รักเพื่อนฝูงนะคะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือเพื่อนฝูง แต่ว่า บางครั้งเนี่ยเขาจะดูเหมือนไม่ไว้ใจใคร เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเขาเชื่อมั่นตัวเอง เขาไว้ใจตัวเองมากกว่าที่จะไว้ใจคนอื่นนะคะ มักจะทำอะไรด้วยตัวเองเสมอ